ครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดูมันที่ปลูกไว้นะครับ มาขุด
ว่ามันจะมีหัวไหมครับ
พาพ่อกับแม่มาขุดไว้นะครับ ขุด ปลูกไว้ได้2
ลองดู
เดือนนะครับ
ว่ามันจะมีหัวไหม
จะมีหัวไหมครับ
ไอหลังจาก กินข้าวหลังจาก
หลังจากเกี่ยวข้าวเสร็จปลูกเมื่อวันที่
27 พฤศ
27 พฤศจิกายน พ.ศ. 2565
64
64 แล้วมาขุด
64 ครับ
วันที่
จะพามาดู
3 กุมภาพันธ์ครับ2 เดือน มาดูว่าจะได้ผลผลิตเท่าไหร่ครับ
จะได้หัว
นี่ครับเพิ่งขุดไปได้3 แปลงครับ
สองแปลงกว่า
2 แปลงกว่าครับแปลงที่3ดูหัวนะครับ เกือบ1 ถุงปุ๋ยแล้วนะครับ
นี่ทุบใบมือไป
มีแต่มันใหญ่ๆมาครับเดี๋ยวผมเทให้ดูครับ นี่ครับ
นี่
ใหญ่มากครับซ้ำแขนเลยครับ
นี่ครับ
เท้าแขนเลยครับเนี่ย
เท่าแขนเพาะนี่
นี่ครับ
มีแต่หัวใหญ่ๆเลย
นี่ปลอดสารพิษนะครับไม่ใช่สารเคมีใดๆ มันสวยครับ
ปลูกแบบธรรมชาติ
ล้วน
ธรรมชาติ กำลังขุดต่อเรื่อยๆครับ
ปลูกแบบธรรมชาติ
ได้2 แปลงครับ1 ถุงปุ๋ยแล้วครับ
หลังข้างหลังเยอะเลยมั้ย
ใหญ่ครับ
นี่
มาดูกันนะครับว่าจะมีลงขนาดไหนครับ
ผมเสร็จจากการทำนาว่างผมก็เลยพากันมาปลูก
นี่นะครับมาดูนะครับ ลงใหญ่ๆมาก
นี่ไหม
ได้
นี่
นี่นะครับ
นี่
ตรงนี้ที่วัวมันกิน ไปดูแปลงไหม
ดูแปลงใหม่กันครับ ผลงานทั้งผงวันนี้ครับ2 แปลงกว่า ปลูกอยู่2 เดือนนะครับปลูกผักร่วมเลยครับฟักทอง ข้าวโพด
ข้าวโพดดูข้าวโพด
ปลูกบวบแล้วก็ฟักทองฟักทองก็ออกผลบ้างนะครับ มาดูแปลงนี้กันนะครับ
แปลงข้าวโพด ไปดูข้าวโพด นี่ไหม
เรามาดู
ก็ไม่ทางนี้จอ ดูนะครับ ลงใหญ่ๆมากครับหัวใหญ่ๆนี่ครับ หัวใหญ่ๆมากครับ
อยากจะบอกหลังดู
นี่ครับ
ไอ้มือ
เต็มใจ
นี่นะครับ
พาเออมือจ้ะ
ลงกันเยอะแล้วนะครับ มืดมืดหน่อยนี่นะครับ2 หัว
ดูไอ้กิน
นี่ครับ ปลูกตั้งดินขึ้น ไม่ต้องสูงมากครับศอกหนึ่งครับ การปลูกดีก็ให้เอายอดนี้ครับตัด
สาธิตมาดูแปลงทางนี้เต้น
เต้น
สาธิตนี่ครับ
สาธิตที่แปลงว่างตรงนี้เต้น
ขุดนนหลุดไปแล้วหัวหนึ่ง
เต้น
นี่ครับ
เต้นจับสาธิตแปลงที่ว่างปลูกไป
อืม
นี่ครับ
ปลูก
อืม
นี่ครับลงเยอะมากๆครับ
เห็นไหม
อืม
ปลอดสารเคมีครับไม่ได้ใส่ปุ๋ยคอกปุ๋ยได้นะครับปลูกดินเปล่าๆทิ้ง
อืม
ธรรมชาติ
ไว้เลยครับปลูกเล่นๆครับ
นี่
สวยมาก
นี่
แต่ดูผลงานการลงอันนี้ผมพูดจริงครับ
เออ
ผมพูดจริงๆดูลงครับอู้มันใหญ่ๆครับ
นี่
นี่ครับสามเนี่ยอู้ใหญ่มากครับ
นี่ นี่
เท่าแขนผมครับ ไม่ได้โม้เลยครับ นี่
ปลูกแบบไร้สารเคมีปลูกแบบธรรมชาติ
โอ้ น่าปลูกครับ ทำรายได้ได้ดีอยู่ครับ
ค่ะ แต่ผมขายไม่แพงกิโลละ 20
ไปดูหลังเก็บเกี่ยว
หลังจากเก็บเกี่ยวข้าว
เต้น
เจ๊เดินทางมา
นี่ครับ ลงตามเรื่อยๆครับเยอะมากครับ เล็กใหญ่ไปตามรุ่นของเขานะครับ ไม่มีอะไรกินนะครับสวยครับ ฝนตกเมื่อคืนด้วยครับเลยรีบมาขุด
เออแต่เองจิจ้าเต้น
ใหญ่ครับ
กิจอยละออค่ะ
เนาะ
กิจอยละออค่ะไม่เป็น
นี่ครับ
โอ้ย
ขุดแค่ตรงนี้นะครับเมื่อกี้นี่ได้ตั้งหลายอันเลยครับ
หลายหัว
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 นี่ครับ หาปลูกกันได้นะครับ
ถ้าสนใจก็ ปลูกกันได้นะครับได้ทั้งกินได้ทั้งขายจ้ะเต้
ใช่ครับ นี่ครับมาดูหัวลงโต
ได้ทั้งกินได้ทั้งขาย
หัวลงใหญ่ๆมาก
เม็ดไอ้ตั๊ก
มีอะไรเนาะ
นี่หัวลงใหญ่ๆจนนี่
ดูดินี่
นี่
แต่ไหนมือเต้
สองสามหัวติดกันเลยครับ นั่นจุดทางนู้นเด้อ
นี่
นี่ครับใหญ่ครับต้นหนึ่ง
เจอเลย
ต้นปลูกผมปลูกต้นแก่แล้วครับนี่นะต้นมันแก่แล้วครับอันนี้มันแตกแขนงแล้วก็ค่อยเอาต้นไม้เนี่ยไปปลูกครับมันจะลงดีกว่านะครับ เรือตรงนี้ได้ขุดอย่างเมื่อกี้
ขุดแล้ว
เอ็งตระฝาเลยเนาะด่ากระขึ้นเพลเลย
นี่ครับใหญ่ๆครับ เพิ่งได้ขุด2แปลงครับ1ถุงปุ๋ยแล้วครับ เก็บทางนี้ได้ไหม ดูครับ
เห็นไหมเนี่ย
หาปลูกหาอะไรนะครับ2 เดือนได้เก็บผลผลิตแล้วครับ
มีแต่รุ่นใหญ่ๆไม่
ไม่ต้องดูแลไม่ต้องรดน้ำ
นั่นแหละ
ต้องรดน้ำไม่ต้องอะไร
ปลูกทิ้งไว้เลยครับ
ไม่ต้องลงทุนอะไรใดๆทั้งสิ้นปลูกแบบธรรมชาติ
ปลูกธรรมชาติก็ได้กินแล้ว ไม่มีสารเคมีด้วยครับ ใหญ่ๆ เก็บด้วย โนใหญ่ๆมากครับ
โอ้เต้นโชว์เลยเต้นโชว์เลยเลือกจ้า
ใหญ่ครับ ส่วนลำต้นเราก็เก็บไว้มาปลูกต่อกันอีกนะครับ
ต่ออีก
ปลูกต่อ
นี่ผมก็จะทำการปลูกต่ออีก
ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ
ขอบคุณครับ
นี่ครับได้เยอะมากครับ ดูทางนี้กันครับ
นี่ไหน
ถอน
อะไรไหน
นี่ครับหนึ่งถุงปุ๋ยแล้วครับ
อืม
ใหญ่ๆครับ
อืม
ออกหัวดีมากครับหนึ่งถุงปุ๋ยนะครับ เยอะครับ
สามเอง
โอ้ 20-30 โลได้แล้วครับยกเกือบไม่ขึ้นแล้วครับ
เยอะกว่านั้น
ใหญ่ครับ
อืม อืม
โอ้ใหญ่มากครับ
ใหญ่มาก
พ่อกับแม่ก็เป็นคนขุดนะครับ
อืม
ผมก็ช่วยขุดด้วย <laughs> ครับ เก็บใส่ถุงก่อนนะครับ
บางทีเอานะ พอคลิกคอไกลเลยค่ะ สวยมาก
เยอะมากครับ เหลืออีก 3-4 แปลงนะครับ
เองเอามือปลูกเอง
แปลงหนึ่งเราปลูกหลายชนิดเราก็มีทั้งข้าวโพด
เออ เดินมือปลูกทำเอง ผมปลูกแบบธรรมชาติหมดเลย
ฟักทองก็มีผลครับบวบก็ผลแล้วครับ
เอ็งจะอะไรมือโตเอ็งอะไรมือของเอง
เต้น นี่คือ
เดี๋ยวมาดูนะครับ
เป็นมือสั้นเต้นจะไอ้มือ
นี่ครับ ต้นหนึ่ง
เออเจ๊พอมือเต้นเจ๊บอกพอ
ต้นหนึ่งก็จะออกหลายอันเลยครับนี่ครับต้นหนึ่งของเขา นี่ขาดตรงนี้อีก2 หน่วย
อืมดูพอมือ
นี่ครับ
ใหญ่มาก
ใหญ่ๆครับต้นเดียวกันเมื่อกี้ครับที่ขาด
เออมือจ้าเต้นพอมือนะพอมือ
ต้นละกิโล
ปลูกกันได้ครับ
จะมือมาค่ะ
ใส่ถุงรวมกันครับ
จอละละเต้นไอ้จี้ชายทำไอ้จี้นะคะ
นี่ครับ เยอะแล้วครับ เรื่อยๆครับผลงานวันนี้ นี่ครับ หนึ่งถุงปุ๋ยแล้ว ฝั่งนี้จะปลูกหนากว่า2 แปลงนี้นะครับ2 แปลงที่ขุดก่อนแล้ว ออกตามเรื่อยๆ เยอะนะพ่อ
เยอะ
ต้นหนึ่งครับ ออกเยอะมากต้นหนึ่งหนึ่ง สี่หัวเลยครับ
เห็นไหม
ต้นหนึ่งครับ
นี่เต้น
น่าปลูกครับ ปลูกไม่ต้องดูแลอะไรครับผมไม่ได้ดูแลอะไรเลยก็ปลูก ไว้เล่นๆ2 เดือนก็มาขุดได้เลยครับ ปลูกวันที่27 พฤศจิกา แล้วก็มาวันนี้ก็วันที่3 กุมภาพันธ์
ทางนู้นเลย
ใหญ่ๆครับ แต่แปลงทางนี้จะลงเยอะกว่านะครับฝั่งนี้ปลูกหนา หนากว่า2 แปลงที่ขุดนี้เยอะมากครับ เลือก3แปลงก็ไม่ได้แปลงก็ไม่ได้ยาวนะครับ ปลูกผักไว้หลายชนิดปลูกบวบ ได้กินหลายอย่างครับ ลงดีมาก ได้จีดูรอบนี้ยัง
แล้ว
หัวก็ลงตามเรื่อยๆครับ หนึ่งถุงแล้วครับ จะมาก่อนไหมค่อยเก็บใหม่จะ
ฮะ เดี๋ยวแม่เทให้ แม่เทให้ดู
เทและเทให้ดูนะครับ ต้องเทมาหมดก็ได้ครับเก็บ ไปไหมนี่อีก มาแล้ว
เห็นไหมสวยมากหัวดีมากเลย
อุ้ย
หัวดีมากเลยเห็นไหม
ถุงครับ ขุดมันครับ อันนี้มันและมันขาว ฮะ
มันขาว
มันขาว มัน หน่วยใหญ่ๆสวยๆ
มันสิคะ
ใหญ่มากครับ
มันเปียกมันน่าจะขึ้นดี
นี่ครับ สวยครับ ขุดไป2แปลงได้ถุงปุ๋ย1 3นิด ก็โอเคอยู่ครับ
รอลื่นนะจ๊ะ
ขุดไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวพาชมผักข้างๆครับข้าวโพดปลูกไว้ สวยครับ นี่ก็เป็นบวบครับ บวบก็ผลแล้วเมื่อคืนฝนมันก็เลยเลอะหน่อยนะครับ ผลแล้วครับ ฟักทองก็ออกดอกออกผลแล้วนะครับ ถั่ว เมื่อเช้าก็เก็บดอกไปได้ ออกผลแล้วครับ เนี่ยบวบก็น่าปลูกเหมือนกันนะครับ ต้นแค่นี้เองครับผลแล้วครับ ครับฟักทองก็ออกผลแล้วครับ ออกผลออกดอก นี่ครับ บวบเพิ่งได้ปลูกได้ไม่นานนะครับก็ออกผลให้เราแล้ว เมื่อคืนฝนตกหนักไม่กล้า ไว้มันนานก็เลยที่ พาพ่อพาแม่มาขุดเอาครับ เดี๋ยวหนอนมันจะมากิน แตงโมครับ แตงโมเพาะต้นเล่นๆก็ผลให้ครับ เลข สี่แปลงสี่แปลงฝั่งนี้จะปลูกเยอะน่าจะผลดกกว่า2แปลงทางนั้นนะฝั่งนั้นใส่น้อย อันนี้ก็ที่เหลือ ใส่ทิ้งไว้ ไปดูกันนะครับ เพิ่งขุดได้3แปลงเองครับ3แปลงได้1ถุงปุ๋ยแล้วก็อีกครึ่งหนึ่งหน่อยนิดๆนะครับ เยอะอยู่ครับ1ถุงปุ๋ยแล้วครับ เต็มเลยครับ ที่ออกให้ดูเมื่อกี้นะครับ ช่วยกันขุดครับ
ขึ้นตรงนี้นี่
ลงเล็กลงใหญ่ก็ตามขนาดของเขา
อันนี้มัน เล็ก อันนี้มันเล็ก ตัวปีทองก็
มาดูทางนี้กันครับ ลงไหมวะ
ไม่รู้ มีของหรือเปล่า
ปลูกไม่ติดกันมากครับปลูกบางครับบางเลย
ไม่ขึ้น
ห่าง
หัวไม่ใหญ่
ต้นมันแก่แล้วที่ปลูกเห็นไหมต้นมันแก่มันก็ลงนี่ครับลง
ต้นเดียว
ถ้าปลูกเน้นให้ปลูกต้นอ่อนๆครับเยอะ นี่ครับหัวใหญ่มาก
หัวใหญ่มาก
ใหญ่อันนี้ใหญ่
ใหญ่มากอันนี้
<laughs> นี่ครับ
โอ้ครึ่งกิโลครับนี่
โอ้
ครึ่งกิโล
โห ใหญ่มากครับ โอ้ แขนผมเลยนี่โอ้ ใหญ่ไม่มีหนอนกินนะครับ ปลอดสารพิษ ดูทางนี้กันต่อครับ ต้นมันอย่าทิ้งครับเอาไว้ปลูกได้ต่อครับ
เออเนี่ยปลูกต้นประมาณนี้มันสวย
ปลูกประมาณนี้จะสวย เดี๋ยวผมจะพามาปลูกด้วย ดูตรงนี้นะครับ ขุดแล้วโอ้โดน
เจอแล้ว
ใหญ่เลย นี่ ลงสวยมาก หนึ่งหัวสองหัวบอกขุดไปเรื่อยเลย เอาตามทั้งหมดเลยทั้งต้นเนี่ยนี่หนึ่งหัวแล้วนะครับ ทางเดิมให้ดู ไปเรื่อยใส่ตามแนวยาวต้นมันบางนอนงี้นะครับ ให้มันยาวไปเรื่อยๆลงไหม
ไม่หมดแล้ว
อีกจอกหนึ่งมั้งดู
หมดแล้ว
นี่ครับ 3-4 หัว เยอะครับ ผลงาน ยกแทบจะไม่ไหวแล้วครับ <laughs> หนึ่งถุงปุ๋ยแล้วครับ ดูเลยไว้ทำไม ต่อสายเอากรรไกรตัดเลย กรรไกรตัดสวยกว่า น่าปลูกอยู่ครับดูครับ ออกทุกต้นครับไม่มีต้นไหนว่าไม่ออก
สวยมาก
เกี่ยวข้าวเสร็จก็ปลูกเลยครับ มัน อันนี้เขาเรียกมันเทศญี่ปุ่นไม่ใช่หรอ
ไม่
ฮะ
มันธรรมชาติบ้านเรานี่แหละ มันโบราณเราแต่ก่อน มันญี่ปุ่นไม่ใช่อย่างนี้อันนี้มัน
อันนี้ไม่ใช่มันญี่ปุ่นนะมันญี่ปุ่นมันจะเป็นสีเหลือง
สีเหลือง
สีเหลืองหน่อยนั้น
อันนี้มันจะเป็นสีขาว
สีขาว
อันนี้มันธรรมชาติ
เนื้อสีขาวครับ
ไอ้มันบ้านนอกไอ้มัน
มันบ้านนอกเรา
มันบ้านนอกเรา
ตัวนี้กินหวานกินอร่อยกินไม่ท้องอืด
กินอร่อยมากอร่อยกว่ามัน
ไม่เหมือนมันญี่ปุ่น
มันญี่ปุ่น
กินแล้วจะท้องอืดไอ้ตัวนั้นอ่ะ
อันนี้จะหวานกว่าครับหวาน
เออหวานอร่อยตัว
สำหรับ
เนื้อจะหวาน
นี้อร่อย
ผมชอบอันนี้ครับหวาน
จะเนียน
เออ
เนื้อจะเนียนกว่า
กินไปมันก็เรากินไข่ต้มอ่ะ
สีขาวจะหวานกว่าสีเหลืองนะสำหรับพวกผม ความอร่อยอร่อยกว่านะครับ
เออไอ้ตัวนี้มันจะอร่อยกว่ามันญี่ปุ่น
ดูลงนะครับหัวลง เนาะ
เออมันอร่อยกว่ามันญี่ปุ่น
มันอร่อยดูนะครับลง ต้นหนึ่งระวางขวางแนวตรงไปครับ
แม่ชอบมันนี่แหละเออ เห็นไหม
นี่ครับลงเยอะลงเยอะมากครับ
ความอร่อย
หัวใหญ่ๆครับระวางขวางไปตามแนวนี้มันก็ออกตาม ลำต้น ครับ
เอาไอ้มัน
สวยมากเลยครับ
แต่ตอนนั้นมันจิก
ถุงปุ๋ยแล้วครับ
หมดแล้วนะเป็นต้นมันเฉย
ปลูกกันได้นะครับซื้อลำต้นมาแต่100เราได้ตั้งหลายแปลงนะครับ
อืม
มันท้องถิ่นด้านนั้นลงใหญ่มากครับ
มันไอ้สมัยแต่ก่อนน่ะสมัยปู่ย่าตายายปลูกสมัยแต่ก่อน
อืม
อืม
ลงตามก็มีนะครับลงตามเล็กๆเขาจะลงตามไม่เท่ากัน
อืม
เล็กบ้างใหญ่บ้างแล้วขุดไปเลยครับไม่เป็นไรครับ
อืม
นะหัวลงครับ
เล็กตรงนี้
อันนี้แม่เสียดาย
เล็กใหญ่ไปบ้าง ลนกันไป
มันออกไอ้
เดิมมันเก็บไว้เนี่ย
หัวไม่เท่ากัน
ใหญ่ นั่นครับโกยมาไม่เห็นแต่หัว
แล้วลงอะไรยินได้ไหม
พวกมันนี่ปลูกง่าย
ขุด
ไม่ต้องรดน้ำ
ไม่ใส่ปุ๋ยก็ลงนะครับไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลย
ถ้าอยากให้ลงดีหน่อยก็มันหัวใหญ่ๆหน่อยก็รองพื้น
แต่ตัวนี้ไม่ได้ทำ
ขี้วัวเนาะขี้วัว
มาดูตรงนี้ดิ
มาดูทางนี้ครับเนี่ยนี่ใหญ่นี่เนี่ยครับ ดิน
มาดูตรงนี้สิ
2 เดือนดินแตกแล้วนี่ครับ
ดินแตกแล้วครับนี่เห็นไหม เรามาดูกันว่าหัวมันจะใหญ่ขนาดไหน
ขุดแล้วครับ ดูนะครับ
คอยดูนะครับ
อันนี้ใส่ขวางมาทางนี้นะครับ มันจะเริ่มแถวๆนี้แหละครับ
มาดูกัน
นี่ครับ
เห็นแล้วครับ
เห็นหัวแล้วครับนี่ครับ ขุดมาทางนี้ได้งั้น
โอ้โห
มีไหม
นี่ต้นหนึ่งนี่
ต้นหนึ่งเนี่ย
แต่ยังไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่เนาะอันนี้ฝั่งนี้
แถวกลางจะใหญ่เมื่อกี้
ดกครับ แต่เรื่อยๆช่วงนี้เดี๋ยว
โอ้มันมา
ครับ
ก็ใหญ่นี่ใหญ่แล้วครับ
เห็นแล้วครับ
เล็กใหญ่เรื่อยๆครับ ต้นหนึ่งก็จะได้แล้ว 4-5 หัว ต้นละกิโลนะบ๊อ
ต้นละกิโล ได้อยู่
นี่ครับได้ครับ
ถ้ามันลงเต็มที่ก็ต้นหนึ่งประมาณกิโล
หัวใหญ่ๆครับ
ดินมันเริ่มแตกแล้วที่มันก็เริ่ม
ฝนเมื่อคืน
ขึ้นหัวใหญ่แล้ว
ปลูกไว้กินได้ครับนี่ครับ
ได้กินได้ขายครับ
ไม่ได้จับเลย ไม่ได้ต่อบอลจากของตรงนั้น เราไปได้กัน
นี่ครับ
ยังตึกจ้าจะได้ดองละอาทาง
อันนี้มันไม่ใช่
มันเห็นไหมมันลงใหญ่ลงเล็กตามกันไป
ไอ้พวกนี้มันไม่ใช่ปลูกทีหลังบ่
อันนี้ปลูกหลัง
ปลูกหลังมันยัง
ประมาณ
ไม่ขึ้นหรอก
2 วัน 3 วันตามกันนั่นแหละมันก็ใหญ่กันแล้วนี่อันนี้ก็ใหญ่แล้วนี่ นี่นะครับ เดี๋ยวพามาโกยให้ดู
มีไหม
นี่ต้องมี
ก่อนเดี๋ยวขายไม่หมด
นี่ครับ
อืม
ลงหัวมาแล้วครับ ใหญ่ครับ โอ้2ผลเลยนี่โอ้นี่
อืมสองหัว
เพราะ เคยแต่2นี่ 3-4 อัน นี่นะครับ แส
ดูแสงบัง
งมันแยง
เฮ้ย
เห็นนี่
อืม
นี่ครับต้นหนึ่ง
อืม
ต้นหนึ่งก็จะราวๆประมาณนี้นะครับ
เอาเดี๋ยว
มองไม่เห็น เอามือโกยก็ได้ครับเล่นดินให้สวยครับเพื่อความมันจะได้ลง หัวได้โต นี่ครับ ต้นหนึ่งนะครับ นี่ครับ โอ้ย ลงเยอะครับ หนึ่งกระสอบเลยครับ มันใหญ่ครับ แค่นี้นะครับ ครับ มาดูผลงานขุดเมื่อกี้นะครับ สามแปลง สามแปลงกว่า นี่ครับ เยอะมากครับ โอ้โห
คมคลังใหญ่มาก
เยอะครับ ดกๆ ทั้งนั้นครับ ใหญ่ๆ ข้างล่างใหญ่ๆ บนจะตู้ โอเคนี่
ดู ดู
ใหญ่มากครับ
ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ